ครับเป็นเรือประมงครับ ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจของเขาแล้ว ก็ขึ้นมาเทียบท่านะครับ ที่นี่เขาเรียกกันว่า หาด หาดเกาะแต้วนะครับ อุดมสมบูรณ์มาก เต็มไปด้วยกุ้งหอยปูปลา อ่าสัตว์ทะเลที่ใกล้ฝั่งเนี่ย อ่าเป็นสัตว์ที่ สะดวกในการไปหาของชาวของชาวบ้านนะครับ เพราะว่าการจะ ไป ล่าปลาหาหอยทะเลลึกๆนั้นมันมันต้องใช้เรือใหญ่นะครับ เรือใหญ่ เรือใหญ่เวลาออกเขาออกทีหนึ่งก็ เป็นหลายเดือนนะครับ ออกทีก็หลายเดือน เพราะว่า กว่าจะได้เข้าฝั่งนะครับ บางคนก็หลายเดือน เพราะว่ามันมีเรือทัวร์ไปรับด้วย พอเรือทัวร์ไปรับนะ เรือทัวร์ไปรับ เขารับปลารับหอยรับ รับ อาหารทางทะเลมาเข้าฝั่ง แล้วพวกอยู่เรือก็ต้องอยู่ต่อไป อ่าอยู่ต่อไปอีก บางคนถ้าเขาว่านะ เป็นปี กว่ากว่าจะได้ขึ้นถ้าเรือออกนอกประเทศนั้น ถ้าเรือออกนอกประเทศนั้น กว่าจะได้เข้าฝั่งเป็นปี เพราะว่ามันมีเรือทัวร์อย่างที่บอกนั่นแหละครับ มันจะมีเรือทัวร์ไปรับ เรือทัวร์ไปรับแล้วก็ พนักงานที่ทำกับที่ทำงานบนเรือ ก็เรียกว่า ไม่ว่าไต้ก๋งหรือว่าลูกลูกเรือ ต้องอยู่ต่อไปอยู่อย่างนั้นเนี่ย มันก็วนไปวน มาอยู่อย่างนั้นหลายเดือน เป็นปี แล้วกว่าจะได้ขึ้นฝั่งสักทีหนึ่ง ก็ นานๆกว่าจะได้ขึ้นฝั่งเจอลูกเจอเมีย โอ้ก็เป็นชีวิตที่ว่า น่าเห็นใจนะครับ เป็นชีวิตที่ว่าน่าเห็นใจของ อ่าแรงงานกลุ่มแรงงานชาวชาวประมงเนี่ยอืม กว่าจะได้ขึ้นฝั่งสักทีหาไปหา สัตว์ทะเลมาให้เรากิน เขาก็มีรายได้นั่นแหละ แต่เราก็ถ้าไม่มีคนกลุ่มนี้นะ ถ้าไม่มี ชาวประมงเนี่ย อ่าเราก็กินปลาใหญ่ๆไม่ได้ เพราะว่าการออกทะเลลึกกัน มันมีปลาใหญ่เลย ทะเลลึก มีมีปลาใหญ่เพราะชายฝั่งนี้มันจะเป็นปลาปลาไม่ไม่ใหญ่ปลาเล็กๆปลา อะไรเนี่ย ชายฝั่งปลากระหยงปลากระเหยงปลา ไม่ไม่ปลาไม่ใหญ่ อืม ก็มีหมึกกันชายฝั่งก็หมึก ถ้าว่าปลาใหญ่ ปลา ทูน่าปลามังกุรุปลาอะไรเนี่ย ต้องเรือใหญ่อย่างเดียว เพราะว่าเรือใหญ่ มันคุ้มค่าในการเดินทางไปแต่ละครั้งก็เขาคุ้มค่าของเขาเดี๋ยวนี้เขามีเรือเติมน้ำมันกลางทะเลด้วยครับไม่ใช่เดี๋ยวนี้ คงหลายปีมาแล้ว เมื่อสมัยก่อนนะครับ มันไม่มีเรือน้ำมันไป ไปเติมกันกลางทะเลนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้ก็มีเรือน้ำมัน ไปเติมกันกลางทะเล เมื่อตอนสมัยผมเด็กๆ เรือก็ออกจาก ฝั่งอ่าวไทยนี่นะ ก็ออกไปก็ประมาณเจ็ดวันเขาก็ว่านานแล้วนะเมื่อก่อนนั้นเจ็ดวันนี้ เจ็ดวันก็ว่านานจังหูแล้ว แต่เดี๋ยวนี้เป็นเดือนเป็นปีกันเขาออกกัน ออกกันนานมาก อืม เออ ไปทีนึงก็ คุ้มนะเงินเดือนชาวประมงก็ไม่ใช่น้อยๆ เพราะว่างานเสี่ยงเป็นงานที่เสี่ยงเขาก็ต้อง เอ่อจ้างกันแพงหน่อยนะครับ ตอนนี้คนไทยเราก็ไม่ค่อยทำกันเท่าไหร่นะครับสำหรับการประมงนะครับ ส่วนมากจะเป็นคน พม่า ศรีลังกา อะไรพม่าศรีลังกา บังกลาเทศ อินเดีย คนพวกนี้จะเก่งเรื่องทะเลพม่านี่เก่งเรื่องทะเลมากคนพม่าเนี่ย ก็ พื้นที่ของประเทศพม่าติดทะเลมากกว่าประเทศไทยอีก เพราะว่าพื้นที่เขาติดพม่า ฟิลิปปินส์นี่ไม่ต้องห่วงเลย จะ ถ้าเชี่ยวชาญที่สุดในเรื่องประมงนี่ต้อง ในเอเชียนี่ ต้องยกให้ญี่ปุ่น เพราะเขา เป็นเกาะประเทศเกาะอยู่กลางทะเล ถัดมาก็เป็นฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ก็เป็นเกาะกลางทะเล แต่เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องไม้เครื่องมือนั้นของญี่ปุ่นเขาจะดีกว่า เอ่อนั่นแหละ ความแตกต่างกัน ความแตกต่างในเรื่องเทคโนโลยีที่ญี่ปุ่นเขาไปไกลกว่า แต่เรื่องหาปลานี่ คนไทยก็ใช่ย่อยนะ คนไทยเราก็ใช่ย่อยเรื่องหาปลาออกทะเลเนี่ย แต่คนรุ่นหลังนี้เขาไม่ออกกันแล้ว คนไทยรุ่นหลังเขาไม่ออกกันแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่า เขาจะจ้างแรงงานต่างด้าว พม่า ศรีลังกา อินเดีย บังคลาเทศ นะครับ เนี่ยผมมาวันนี้ ก็มาดูเรือเล็ก อืม มาดูเรือเล็ก เห็นเห็นเขาจะภารกิจเสร็จแล้วว่าจะมาให้ทันตอนที่ว่าเขาขึ้นฝั่งใหม่ๆนะครับ แต่ว่ามันมาไม่มาไม่ทันออกก็ไม่ทันก็ไม่เป็นไร ครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับสำหรับการติดตามนะครับ ฝากผมด้วยนะครับ ผมชื่อณเทน พุทธรอดครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ